สวัสดีครับผม เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว Yeah. โอ้ ตั้งแต่ลืมตามาตื่นขึ้นมาฉันก็คิดถึงเธอก็ตอนสายๆจะกินอะไรยังมองเป็นหน้าเธอถึงตอนบ่ายฉันง่วงจะตายก็ยังคงคิดถึงเธอ จะอ่านหนังสือจะอ่านตำราก็เห็นแต่หน้าเธอจะโทรศัพท์ไปหาใครก็เปิดแต่เบอร์เธอให้คุยตอนนี้ก็คงไม่ดี ไม่อยากจะรบกวนเธอ ด้วยความคิดถึง อาจทำให้ฉันพาไปไม่ว่าเจอใครคนไหน ก็เห็น เป็นหน้าเธอ I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป จนกว่าฉันและเธอนั้นจะได้พบกันอีกครั้ง คนเชียงรายที่หน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม จะปล่อยเอาไว้ให้เป็นอย่างนี้มันคงไม่ดีแน่มันนอกอาการทุกวินาทีหัวใจฉันคงแย่ต้องคอยกดไลค์โพสต์ใต้รูปเธอ แค่อยากให้รู้แต่ก่อนไม่เคยมีใครเอาไว้ฉันคิดถึงกันแต่ตอนนี้ฉันมีเธอไว้คิดถึงทุกวันแล้วเธอล่ะเป็นเหมือนฉันบ้างไหม ก็แค่เคยร้องได้บ้าง
ด้วยความคิดถึง อาจทำให้
แหมร้องกันดังซะหูดับเลยนะครับผม <laughs> เจอใครคนไหน ก็เห็น เป็นหน้าเธอว่า
I miss you I miss you I miss you
อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป Yeah, I miss you ก็คิดถึงใจจริงๆนะก็อยากจะถามเธอว่าคิดถึงกันบ้างไหมครับหัวใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้ามัน crazy มันก็จะบ้าผมอยากจะพูดตรงๆออกไปว่า I miss you girl อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหม ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา Miss you และฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป จนกว่าฉันและเธอนั้นจะได้พบกันอีกครั้ง หัวใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้ามัน crazy มันคนจะบ้าผมไม่อยากจะพูดตรงๆออกไปว่า I miss you girl สวัสดีครับ สวัสดีชาวเชียงรายทุกคนนะครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว โอ้ผมมาตั้งไกลมีเสียงกรี๊ดแค่นี้เองเหรอครับผม นะครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะจ๊ะที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้มาเชียงรายนะครับผมก็น่าจะมาเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมที่เราได้มาเจอกันนะครับผมก็ ดีใจมากๆนะจ๊ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้โหมีแฟนคลับรุ่นเยาว์วัยด้วยนะฮะ รู้จักพี่ไหมครับเนี่ย รู้จักกันใช่ไหมครับผมแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับผมชื่อ CD GUNTEE นะครับฝากเนื้อฝากตัวกับ คนหน้าตาดีที่เชียงใหม่ทุกคนด้วยนะครับเชียง <laughs> เล่นมุกนะแหมถ้าพูดถูกจะขำแหละนะครับผมสวัสดีชาวเชียงรายทุกคนด้วยนะครับผมCD GUNTEE นะครับมองไกลๆเห็นหน้าตาดีๆไม่ใช่ณเดชน์คุกิมิยะนะฮะอย่าเข้าใจกันผิดนะครับผม <laughs> ครับผมวันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมมาจากไหนรู้ไหมครับวันนี้ผมมาจากไหนเนี่ย ฮะ พระรามเก้าเลยทีเดียวนะต้องบอกว่ามาจากอยุธยานะครับผมดูจากทรงผมด้วยนะฮะ หลุดมาจากสมัยสุโขทัยนะครับผม <laughs> นอกจากนั้นเอาสายไหมมาให้ทุกคนกินด้วยนะฮะแหมไม่ใช่นะครับผมก็วันนี้นะครับผมโอ้โหทุกคนดู ยืนฟังเพลงกันเรียบร้อยมากเลยนะครับ ก็ถ้าวันนี้ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตกันใช่ไหมครับผมก็ร่วมสนุกกันได้เนาะใครร้องเพลงได้ก็ ร้องเพลงกันได้ใช่ไหมครับ <laughs> นะครับผมว่าใครร้องกันได้ก็ช่วยกันร้องดังๆด้วยเลยกันนะจ๊ะโบกไม้โบกมือตามกันไปแล้วกันเพลงต่อไปขอมอบให้กับ คนที่ชอบแอบรักเพื่อนนะ มีใครชอบแอบรักเพื่อนบ้างครับผม โอเคนะครับผมขอขอบคุณที่เสียงกรี๊ดในใจของทุกคนที่มันดังกึกก้องจนทำให้หูผมนี่ดับไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นะครับผมเรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยด้วยกันนะครับผมเพลงนี้อาจจะเก่านิดนึงแต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักกันก็ช่วยกันร้องได้ด้วยกันนะครับผมเพลงนี้ชื่อเพลงว่าที่ปรึกษาครับ